ค่ะ
นิมนต์เลยครับ เรื่องพระให้กับพระใส่บาตรได้นะ
ก็นั่งฟังจำเริญนะขอเจริญพรกับทุกคนนะเจริญพรกับทุกท่านทุกคนเลย นั่งฟังได้เนื้อหาสาระดีแล้วก็ขอเจริญพรนะไปยัง ผู้ที่คอยเข้าติดตามในทางพระพุทธศาสนาซึ่งมีวิทยากรต่างๆมาแจกแจงให้ความรู้กันตามกำลังสติปัญญาของพวกเราที่เป็นห่วงใยในเรื่องของพระสงฆ์ในเรื่องของทางพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราช่วยกันในการบอกข่าวในสิ่งที่อันใดที่เหมาะสมไม่เหมาะสมควรหรือไม่ควรหรือประการใดที่ บางครั้งบางข่าวกระแสข่าวเนี่ย คือมันเป็นสิ่งที่เป็นภัยเอามากเพราะว่าคือข่าวบางทีออกมาเพื่อเป็นการที่จะด้อยค่ากันทำลายกันคือลักษณะของการใช้สื่อที่ขาดจรรยาบรรณของความคิดให้รอบด้านเพื่อเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ นี่คือสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยแต่มาในยุคสมัยนี้ คือไม่ได้ดูว่าการทำข่าวนั้นน่ะ การทำข่าวนั้นแต่ละเรื่องเนี่ยคือควรที่จะให้เป็นประโยชน์อย่างไรอย่างเช่นในเรื่องของทางพระพุทธศาสนาในเรื่องพระสงฆ์นี่ ควรทำข่าวเพื่อการส่งเสริมหรือควรทำข่าวเพื่อการที่จะให้เกิดการด้อยค่าเกิดการลบหลู่ดูหมิ่นกัน เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นคือผู้ที่ฟังข่าวเอง ผู้ฟังข่าวเอง ถ้าเราก็มีสติปัญญาของทุกคนแหละมีความคิดความที่ดีของทุกคนอยู่แล้วแหละแต่ว่า ทำไมเราบางครั้งบางคราเราไม่พยายามแยกแยะความคิดของเราอะ ที่กระแสข่าวออกมา หลายๆเรื่อง ที่เป็นการที่จะทำให้เกิดการด้อยค่านะ คือทำไมเราไม่พิจารณาดูว่า สิ่งที่ข่าวออกมาเนี่ยถ้าเรามีส่วนมีแนวความคิดไปในภาพลบด้วยมันจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาหรือมันจะทำให้เสื่อมเสียทำไมเราถึงผู้ติดตามข่าวต่างๆถึงไม่ได้แยกแยะในส่วนเหล่านี้นะ นั่นแหละคือปัญหาว่า ถ้าผู้ที่ติดตามข่าวต่างๆแล้วไปเจอกับภาพข่าวส่วนหนึ่งถึงจะเป็นข่าวเล็กน้อยแต่ก็มาทำให้เกิดการที่เป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมานั่นก็เกิดจากผู้ฟังนั่นเอง เพราะถ้าผู้ฟังไปไหลตาม อารมณ์ความข่าวอารมณ์ข่าวที่ออกมาในทางที่ ก่อให้เกิดการเสื่อมเสียมันก็จะเป็นการทวีคูณให้ข่าวขึ้นไป และทีนี้คือเมื่อกี้พูดถึงพระสงฆ์ที่ว่าบิณฑบาตได้ไม่ค่อยได้ มันก็มีส่วนกระทบอย่างจริงๆในปัจจุบันนี้นะ เป็นส่วนกระทบจริงๆแต่ว่าพระสงฆ์ก็ไม่รู้จะออกมาอธิบายอย่างไรกับสิ่งที่กระทบนี้แต่จริงๆแล้วนะคือ มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้รับข่าวสารข้อมูลมาแล้ว สร้างความเบื่อหน่ายเป็นมิจฉาทิฏฐิในตนเองคือไม่ได้มองภาพจริง ไม่ได้มองเห็นจริงอย่างเช่นกรณีที่บอกว่า พระสงฆ์ไม่ได้แสดงธรรมหรือพระสงฆ์ไม่ได้สอนธรรมแล้วถึงฆราวาสมาสอนสิ่งเหล่านี้เราเคยเข้าไปดูไหมตามสถานที่ต่างๆตามวัดอะไรเงี้ย ถ้าเราไปเพื่อจะฟังธรรมเราไป เพื่อจะฟังธรรมเราก็ดูติดตามดูวัดไหนอย่างไรเขาปฏิบัติธรรมอย่างไร
อืม
หรือตอนเช้าตอนเย็นเขามีการทำวัดสวดมนต์ฟังธรรมะกันหรือไม่ คือสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้เข้าไปดูโดยประจักษ์ด้วยตนเอง บางทีเขาไปวัดเขาก็ไปเฉพาะเวลาที่พระสงฆ์ไม่ได้ทำกิจเหล่านั้นไง ก็เลยไปมองว่า ไปถึงเห็นเงียบๆอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าพระสงฆ์ไม่ได้ทำอะไรแต่ความสัมผัสที่แท้จริงของเขาไม่ค่อยมีให้ไปเห็นความเป็นจริง แต่ส่วนผู้ที่ปฏิบัติธรรมเราจะเห็นอยู่เยอะ อย่างเช่นเขาจัดงาน ปริวาสกรรมอย่างเงี้ยถามว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดประโยชน์ไหมเราก็ลองคิดดูอย่างน้อยที่สุดพระสงฆ์ที่บวชใหม่ พระสงฆ์ที่บวชใหม่ท่านก็จะได้มาพบปะกับครูบาอาจารย์มาเป็นกัลยาณมิตรมาดูครูบาอาจารย์ในการต้นแบบ ในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไร คฤหัสถ์ที่ไปร่วมในงาน ปฏิบัติธรรมปริวาสกรรม ที่ไปร่วมคือจะเป็นส่วนหนึ่งในการเกื้อกูลต่อผู้มาปฏิบัติธรรมและก็ยังได้ปฏิบัติธรรมได้ฟังธรรมะอะไรต่างๆมากมายแต่ทำไมข่าวต่างๆไม่นำสิ่งเหล่านี้เพื่อไปเสนอ โดยก่อนที่จะเข้าพรรษาในช่วงนี้จะมีงานปฏิบัติธรรมเยอะ นะแต่ถามว่า อาตมาก็ต้องขอพูดก่อนว่าการปริวาสกรรมโดยจัดงานลักษณะอย่างเนี้ยคือถูกต้องตามธรรมวินัยไหมไอ้ตรงนี้เราก็อย่าไปด้อยค่ากันเลยเรามองค่าที่เป็นผลดีกว่า ใช่ไหมมองค่าผลขึ้นมาว่าผลทำให้ชาวพุทธเราเกิดความสามัคคีมีการเสียสละท่านหนึ่งไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมแต่ท่านก็ยังช่วยหุงหาข้าวปลาอาหารไปถวายภัตตาหารไปถวายไป
ครับ
เกื้อกูลต่อผู้มาปฏิบัติธรรมทำไมข่าวสิ่งเหล่านี้ถึงไม่เอาออกมาเพื่อเป็นการบอกข่าวกันโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมนะอาตมาขอพูดสักหน่อยนะมาวันนี้
อืม
คือผู้ปฏิบัติธรรมในคำสอนทางพระพุทธศาสนานะ การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องไปนั่งสมาธินานๆหรือเดินจงกรมนานๆถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็ทำตามกำลังของเราแต่คำว่าสมาธิของพระพุทธเจ้าเมื่อก่อนพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสมาธิคือสมาธิฌานสมาธิฤาษีตาบอดใช่ไหม คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นการเชิดชูกำลังจิตกำลังใจในสภาวะที่จะให้เห็นสภาวะธรรมอย่างแท้จริง อย่างแท้จริงอย่างได้ไปเห็นอุคคหนิมิตมาเป็นเครื่องเตือนได้ไปเห็นลักษณะของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟส่วนหนึ่งส่วนใดในสี่ส่วนเนี้ยเพื่อให้เห็นเป็นอุคคหนิมิตเพื่อเกิดความเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเกิดจากกำลังสมาธิฌานเขาเรียกว่าอุคคหนิมิตแต่ถามว่า
อืม
สามารถที่จะ หมดกิเลสจากการที่ได้เข้าไปเห็นสภาวะธรรมเหล่านี้ไหมอย่างเช่นไปเห็นอสุภะเกิดขึ้นจากสภาวะจิตไปเห็นอสุภะไปเห็นธาตุดินเกี่ยวกับเรื่องเป็นโครงกระดูก ทั้งหมดในร่างกายอย่างเงี้ย คือมันเป็นเครื่องเตือนเพื่อให้เรานี่ได้ไม่ยึดติดแต่ถามว่าหมดกิเลสไหมไม่หมดเพราะต้องใช้สมาธิอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่สมาธิที่เป็นฤาษีดาบสแต่เป็นสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น พระพุทธเจ้านี่ออกจากสมาธิของฤาษีดาบสหรือสมาธิฌานนะ มาอยู่ท่ามกลางสมาธิความตั้งใจมั่นความตั้งใจมั่นที่จะพิจารณาดูความเกิดดับของจิตซิ ดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายดูความเป็นอนิจจังดูความเป็นทุกขังดูให้เห็นสภาวะธรรมจริงเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายภายในจิตที่ไปยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคือสมาธิที่แท้จริงแต่ทีเนี้ยบุคคลที่มาสอนธรรม เห็นสภาวะเหล่านี้หรือไม่ถ้าไม่เห็นก็ไปร่ำเรียนมาหรือไปฟังมาก็เอามาพูดในความจำที่ตนเองจำได้ดีจำได้แม่นแล้วก็พูดได้คล่องก็กลายมาเป็นเขาเรียกว่ามาพูดเพื่อเป็นปรัชญาเป็นปรัชญาก็คือได้แค่ ลักษณะการพูดว่าใช่หรือสิ่งนี้แหละถูกต้องอะไรเงี้ยแต่ตนเองไม่เคยเข้าเจอสภาวะธรรมอย่างแท้จริง มันก็เลยกลายเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประกอบด้วยเขาเรียกว่าเป็น มาประกอบด้วยเกี่ยวกับคำสอนซึ่งเป็นทิฏฐิของตนเองเป็นการชี้นำพอชี้นำทีนี้ฝ่ายพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมมาท่านรู้ว่า ผู้นี้สอนถูกหรือผิด ทีนี้ถ้าเกิดมีการ ไม่ใช่ถกเถียงมีการที่เรียกว่าพูดเพื่อให้แก้ไข แต่พูดเพื่อให้แก้ไขให้ถูกต้องเพื่อให้คนได้เข้าถึงสภาวะธรรมอย่างแท้จริงของพระพุทธเจ้า แต่ถามว่า เมื่อเขาช่วยพูดแก้ไขแล้วเขาจะยอมรับต่อความจริงในการที่เขาได้เห็นหรือไม่ได้เห็นกับการปฏิบัติธรรมมาถึงสภาวะธรรมอย่างแท้จริง ในปัจจุบันใครท่องจำแม่นใครอะไรแม่นก็กลายเป็นสิ่งที่ว่า นั่นแหละคือผู้รู้ ใช่ก็ผู้รู้ รู้ทางความจำมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปสอนโดย ไม่เข้าใจในสภาวะในแก่นสารเนื้อหาธรรมของพระพุทธเจ้าจริงก็จะทำให้คนมองว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรเลยมีอยู่แค่นี้แหละ
อืม อืม
เพราะไม่ได้ไปปฏิบัติให้เห็นสภาวะธรรมจริงมันก็เลยการที่มองด้อยค่าในศาสนาของตนเอง แต่มองด้อยค่าไปว่าจริงๆคำสอนทางพระพุทธศาสนานะลึกซึ้งยิ่งกว่าการเอามาพูดด้วยซ้ำแต่การพูดก็คือเป็นการสื่อสารเพื่อเราจะได้มาพิจารณาจากตนเองกันอย่างเช่น
อืม ครับ
ท่านผู้จัดการอยู่ทุกคนวิทยากรวันนี้อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเข้าใจในเบื้องต้นแล้วล่ะถึงจะได้มาพูดมาบอกมากล่าวอย่างเช่นอย่างน้อยเราได้เห็นแล้วความคิดมันเป็นอย่างไรมันเกิดดับอย่างไร คือจะได้เห็นเป็นเบื้องต้นของสิ่งเหล่านี้แต่บางครั้งบาง คนที่เอามาพูด คือลักษณะของการไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ก็เลยพูดไป ในทางที่ ปิดกั้นไม่ให้เห็นสิ่งเหล่านี้การเกิดดับของความคิดก็ดีหรืออะไรก็ดีลองถ้าเป็นผู้รู้ธรรม ลองไปชี้นำถ้าใครเป็นนักเทศน์นั่นนะลองไปชี้นำให้ดูการเกิดดับลองดูบ้างสิดีกว่าไปพูดอย่างอื่นเผื่อเขาจะได้เห็นและเขาจะ
อืม อืม
นำเข้ามาสู่คำสอนอย่างแท้จริง อันนี้คือสิ่งที่อาตมาก็ไม่ได้สรุปความแต่ว่าคือพูดให้ฟังว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
ไม่ใช่ได้แค่ปรัชญาที่จะเอามาในการที่จะเป็นโวหารเพื่อให้ผู้อื่นได้ติดตามด้วยความเมามันจนกลายเป็น
อืม
เกิดความมิจฉาทิฏฐิขึ้นในกลุ่มก้อนที่ศรัทธาของผู้แสดงธรรมนั้นจนกลายเป็นปัญหาในทางศาสนานะเอาขอเจริญพรนะท่านใดจะพูดต่อก็ขอเจริญพร
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ